XDiE Channel โอเคทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็พี่ก็จะมานะครับเล่น mod skin ของ อาเรนนะครับผมคิริโตะนั่นเองก็จะเป็น skin แบบผสมนะครับจะเป็น ผสมเอฟเฟกต์ skill นะครับผมหลายๆ skill เอามารวมเป็น ตัวเดียวนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เจอคิวแล้วนะครับทุกคน ระบบได้เหลือ Support Roaming ให้คุณนะครับ โอเคเราก็จะได้เรียนSupport นั่นเองนะครับผมก็จะเป็น Roaming นะ โอเค เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะใช้คิริโตะนะครับเอามาเป็นโรมิงนะครับ ก็จะเป็น sup นั่นเองครับทุกคน มันก็เล่นได้นะ ลิงสตาร์ท โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับทุกคน เดี๋ยวขอตัดคลิปหน่อย มันอาจจะนานไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลา โอเคนี่ต้อนรับทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็จะมา เล่นอาเรนคิริโตะ ภาคแรก แต่ว่า effect skill ก็จะเป็นหลายๆตัวนะครับผมมาผสมกัน ตำแหน่งที่ผมได้เล่นนั่นเองก็คือ Support Roaming นั่นเองนะครับทุกคน เอ็นอะไร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้สัส
เอาแตก แตก เปิดบัตรยังสวยครับ สังเกตไหมครับทุกคนมันจะกระตุกอ๋อมีอีกตัว สวยมากครับ คิกซี่คิกซี่บอดำก็ได้บอดำก็ได้เพื่อนเอาบอดำก็ได้ ได้ไหม ได้ไหมได้ได้ได้สวยสวย ตัวนี้ก็จะเป็น mod เสียงของนาคอมนะครับทุกคน เมื่อกี้มันก็จะสะดุดสะดุดนิดนึงนะทุกคนมันจะค้างนิดนึงอ่ะเพราะว่ามันเอฟเฟกต์มัน เยอะไงมันก็เลย จะติด เนี่ย
อีตอแหล
เย้ย แตกเลย มัวแต่พูดเยอะไปหน่อยแตกเลย <laughs> มันจะค้างๆหน่อยนึงก่อนมันจะค้างหน่อยครับนิดหนึ่งก็ เห็นไหม ตอนที่มันสไลด์มันก็จะเป็น skill 2ของ นาคอสอนิเมะนั่นเอง เฮ้ย จะรอดไม่รอดวะเนี่ยเกมเนี่ย <laughs> แต่เรา kill ไป2ตัวแล้วนะครับผมก็ kill ไป2แล้ว โดนงัดเนี่ย เกือบละ เข้าสู่เงามืด ข้างบนแล้วโดนนะครับ สวยครับ เอาดิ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 มามามา เมื่อกี้น่าจะเอานะได้อยู่นะ โอเคพี่ก็จะเอาของซับนะครับ อยู่ในพุ่มเปล่า มัน มีนะอันนี้ไงนี่ไงนี่หนึ่งตัว แตกสวยครับ ไม่แตกไม่แตกไม่แตกเออรอดอยู่ กลับบ้านก่อนนะครับ แวนถอยถอย <laughs> ภาพสวยเฮ้ยบาดามบาดามมาบาดามมาบาดามมา มาดิครับ แวนไปไหนอะแวน เอาแวนไม่อยู่ครับ เหมือนจะให้กลับบ้านก็ไม่ให้กลับนะเอาดิเอาวะล่ะบาดามเอาวะ อันติอันติอันติ เฮ้ย เฮ้ย เอา เอา
อีเวน
ทุกคนมันค้างอ่ะ มันค้างประมาณ3 วินะทุกคนไม่กี่3 วิ4 วิ เออตายอย่า เอาไหมเอาไหมเอาไหม บอดัมบอดัมบอดัม มานี่มานี่เพื่อนมานี่มา โหล เอาไม่มีใครอยู่เลย โดนขังเลย โอ้โหมาอย่างนี้ มาดิมาดิเพื่อนบุกเลยเอา ไม่ค้างแล้วทุกคนไม่ค้างแล้วมันจะค้างตอนแรกๆเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้พี่อาติเราไม่ค้างนะครับมาดิอันนี้โหลเพื่อนมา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  ลูกจะแตก เอ้ยคิวก่อนนะคิวก่อนนะ เอาไปไหนอะคิวก่อนเอ้าคิวก่อนหนีไปไหนเนี่ย ระวังระวังระวังมันอยู่ในป่าเข้าไป
แดงโดนซ้ำแล้ว
มึงมาเร็วกว่าที่กูคิดไปเยอะเลยนะ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ใครได้ปะนะ ผมไม่น่าจะได้นะเมื่อกี้เนี่ย แวนปะเฮ้ยบอดัมบอดัม โดนไง เป็นครับเดือดน้อยแต่ก็สู้นะครับ ไปแล้ว
สวัสดีครับ
อ้าวมันมา อันติ แวน
ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสัก
เอา carry ก่อนสวยได้หนึ่ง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  สองตัวไหม
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
มาดิมาดิมาดิ มาเนี่ยมาเนี่ย สวยครับ นาตายามาลาดเฉยเลย ไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ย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 เห็นได้ไงอ่ะ เยอะเยอะ สไลด์ โอ้โหคิกซี่ไม่แตกเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับเอ้ยยังไม่แตกยังไม่แตกยังไม่แตก เก็บหมด เฮ้ยทุกคนไม่แตกว่ะ เฮ้ยยังโกงอะครับ
Nope.
เฮ้ย support นะเนี่ยนะครับทุกคนโรมมิ่งครับ kill ไป5แล้ว
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
โอ้เกมได้เปรียบเลย แล้วนะ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
ครับบอกเองแล้วไงว่าจะเสี่ยงกับพี่มาเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โห3ตัวได้อยู่เมื่อกี้เนี่ยได้แล้วหนึ่งแตกแล้วหนึ่งไม่ใช่ได้ ใครได้ปะ เรานี่แหละได้
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
ทุกคนฆ่าไป 6แล้ว
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
สวยใจยีน่าสวยครับสวยป้อมบนไหมครับป้อมบนไหมครับ ผมล่างก็ได้มา สวย
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
เข้าสู่เงามืด บวกบวกบวกอันตีไปแล้วสตัน2ตัวทุกคนฆ่าได้2แล้ว3
มันจะหอมฉุย
คิดได้3แล้วได้3แล้ว เสียงพูดอย่างเท่ครับ จบดีกว่า ดอกเดียวไม่อยู่คอยสักดอกแล้วกันโอเคทุกคนก็จบแล้วนะครับ สนุกมากๆนะครับ แต่มันก็จะค้างอยู่ประมาณ 2-3 วิครับตอนที่ครั้งแรกเนาะตอนที่เราใช้ skill ครั้งแรกนั่นเองครับ MVP ได้แก่ โหดอยู่แล้วอะครับทุกคนไม่ได้โม้ ดูเอาเลน support นะครับไม่ได้เอาของตีนะเอาของโรมมิ่งพี่ยังได้ MVP อะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมการเล่นโรมมิ่งแล้วก็เลน support เนี่ยมันจะได้ MVP นะครับก็ว่าถ้าเราเดินเกมเป็นนะก็จะประมาณนี้แหละ โอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วนะครับทุกคนถ้าชอบก็ฝากนะผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปหน้าอยากให้พี่เล่นตัวไหนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ
I'm walking alone.